สวัสดีครับ วันนี้สว่าง Channel จะพามาดูบรรยากาศฤดูการเก็บเกี่ยว ไปดูบรรยากาศฤดูหนาวของภาคอีสานดูนะครับ ไปดูกันเลยครับ ที่เราเห็นสายลมที่นี่นะครับ ไม่ใช่พายุทอร์นาโดหรืออะไรนะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของฤดูหนาวที่นี่นะครับ จะมีลมที่พัดผ่านมาจากแม่น้ำโขง ข้าวที่มองเห็นก็เป็นนาที่ใช้หว่านนะครับ ก็คือการทำข้าวจะมีสองประเภทก็คือนาดำและก็นาหว่านนะครับ อันนี้คือนาหว่าน ปีนี้ถือว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ฝนตกดีแล้วก็ข้าวงามครับ เมื่อข้าวงามแล้วราคาก็ร่วงเป็นเรื่องของเกษตรกรนะครับ ก็จะเจอมหากาพย์อย่างนี้วนไปเรื่อยนะครับ ปีไหนฝนดีราคาข้าวก็จะตกนะครับ ปีไหนฝนแล้งราคาข้าวก็จะสูง แต่ชาวนาก็ไม่ได้รับประโยชน์อยู่ดีนะครับ เพราะว่าปีที่ฝนแล้งข้าวจะกินยังไม่แทบจะไม่พอนะครับ แล้วจะเอาข้าวที่ไหนมาขายนะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับ ชีวิตชาวนา ที่เห็นสีเขียวๆลิบๆนั้นนะครับ ก็เป็นป่ามันสำปะหลังนะครับ เป็นวิธีแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งก็คือปลูกพืชหลายชนิดเมื่อข้าวตก ราคาสินค้าเกษตรอย่างอื่นเช่นมันสำปะหลังอาจจะดีก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ทำกันได้เอง